ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมค่ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาจริงจังกับความรักครั้งนี้อยู่ไหมนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ กวางคิดว่าในคลิปนี้เนี่ย ดูได้ทุกสถานะเลยนะ เออ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราก็อยากรู้ว่าอันนี้มันจะชัดเจนไหม มันจะจริงจังไหมนะคะ หรือเอ่อความรักของคนมีคู่เนี่ย เราก็อยากรู้ว่าการที่เขาเปลี่ยนไปหรือว่าการที่เอ่อไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้พูดกันเนี่ย อืม เขายังคงจริงจังแล้วยังอยากไปต่อกับเราอยู่ไหมนะคะ อ่ะ แล้วก็กวางฝากไว้นิดนึงค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางค่ะ ยินดีมากๆเลยนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่สามไม้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่นะ นานๆทีเจอกันทีค่ะ เดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือบางทีอาจจะไม่ได้เจอกันเลยก็ได้หนึ่งเดือนเนาะ เอ่อ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ กวางคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากพอสมควรเลยนะคะ อืม แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ การคิดเยอะคิดมากของคุณเนี่ยอาจจะคิดอยู่ว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงไปต่อได้หรือเปล่า มันมีความห่างออกไปเรื่อยๆนะคะ บางทีเนี่ยความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้มีระยะทางก็ได้นะ เออ อาจจะอยู่ใกล้กันนะคะ แต่คุณอะรู้สึกถึงความห่างของเขาว่ามันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ค่อยได้มีความใส่ใจกันเท่าที่ควรนะคะ เออ แต่ว่าดูแล้วตัวเขาเนี่ยยังคงแฮปปี้อยู่กับคนอื่นค่ะ อืม เออ ยังคงใส่ใจคนอื่น นู่นนี่นั่นคุยดีมากๆเลย แต่พอ กลับมามองย้อนตัวเองแล้วอะค่ะ ว่าเอ้ยทำไมความรู้สึกมันเปลี่ยนไป เออ การที่เขาเคยพูดคุยแบบนั้นน่ะ เขาเคยหยอกล้อกับฉันนะ เออ แบบนี้นะคะ อ่ะ มาต่อกันค่ะ อ่ะ มีไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ ว่าคิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะ มีเรื่องเจ็บปวดขึ้นมาแหละ อืม นะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงระหว่างคุณกับเขาก็ได้ อืม นะคะ หรือว่ามันมีบางอย่างค่ะ ที่เกิดขึ้นมา เออ มาเป็นระยะเวลานานแล้วอ่ะ มันเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆแล้วมันกินใจเรา มันยังคงฝังใจอยู่นะคะ แล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันลืมไม่ลงอ่ะ เออ เหตุการณ์มันลืมไม่ลงอยู่แล้วนะคะ แต่ความรู้สึกนั้นอ่ะก็ยังไม่เคยจางหายด้วยนะอืมนะคะเนี่ยไพ่สามดาบคือรู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยนะคะอ่าต่อมาค่ะโอ้สามดาบแล้วมาสิบดาบนะคะ เออนะ กวางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณเกือบเคยเลิกลากับเขาแล้ว เกือบเคยแบบไม่เอาแล้วพอกันทีไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> อะไรอย่างงี้นะคะเพราะว่ามีไพ่เจ็ด เอ่อเจ็ดเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะบางคนอาจจะมีความคิดก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือไพ่ของความคิดนะแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีการเลิกลากันไปเลยนะเออเลิกลากันไปแล้วนะแต่ว่าอาจจะด้วยความผูกพันก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะมีภาระอื่นๆผูกพันกันอาจจะเป็นเรื่องของเงินทองนะคะเออเรื่องของครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะอืมแล้วก็สิบดาบ นะสิบดาบกับสามดาบลบกันแล้วเหลือเจ็ดเนาะเออเจ็ดดาบเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่แอบอืมเรื่องของความแบบไม่ซื่อสัตย์นะคะเออเขาอาจจะมีโกหกอะไรบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะโกหกเอ่อว่าไปที่นั่นที่นี่แต่กลับไปทำอีกอย่างนึงนะคะเออหรืออาจจะแอบไปคุยกับใครคนอื่นแบบนี้ก็ได้นะคะ มาอีกใบหนึ่งค่ะเป็นไพ่ King of Swords ค่ะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมมีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะเป็นผู้ร้ายปากแข็งค่ะ อืมเป็นผู้ร้ายปากแข็งนะคะไม่ยอมรับอะไรง่ายๆเลยนะเออก็พอพักหลังๆเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการแบบ ระมัดระวังตัวมากขึ้นด้วยนะเวลาที่เราอาจจะจับผิดอะไรเขาคือมันเราไม่มีแผลเนาะเออพอเรามีแผลเนี่ยเราเออเราว่าเออถามเขานิดถามเขาหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีการแบบ over react มากๆเลยค่ะว่าถามทำไมเพราะอะไรนะคะแล้วคำพูดของเขาแต่ละคำเนี่ยโอ้โห บาดลึกนะ เออเลือดซิบซิบได้เลยนะคะนะอืม วางเข้าใจแล้วทำไมขึ้นสามดาบนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Hermit นะคะ Hermit เนี่ยอาจจะแสดงถึงอารมณ์ตัวตนของคุณนะตอนนี้ค่ะเออกลายเป็นคนที่กลัวความรักนะเก็บตัวเออจะบอกว่าสามดาบเนี่ยอาจจะไม่ใช่หมายถึงรักปัจจุบันก็ได้นะคะอาจจะเป็นรักที่เคยผ่านมาแล้วก็ได้นะคะแล้วคุณก็รู้สึกขยเยดขยาดกับความรักครั้งใหม่นะเออความรักในปัจจุบันอย่างเงี้ยเออเริ่มกลัวไงการที่เขาเปลี่ยนไปแล้วก็กลัวว่าเฮ้ยจะเป็นเหมือนเดิมปะวะอะไรแบบเนี้ยนะคะเออแล้วไพ่ Hermit เนี่ยขึ้นมาขึ้นมาประมาณว่าเหมือนเราในช่วงนี้อาจจะมีความเก็บตัวมีความด้านชา เออขออยู่คนเดียวสักพักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอยากคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะหรืออาจจะทบทวนในการที่จะไปอีกรอบก็ได้นะอืม ต่อมาค่ะไพ่เจ็ดไม้ค่ะเริ่มตัดท้อนะเออตัดพ้อกับตัวเองค่ะว่า ทำไมความรักความสัมพันธ์เนี้ยตอนแรกมันก็ดีแต่ทำไมนี้มันเป็นแบบนี้มันกลับตาลปัตรไปหมดเราเนี่ย ที่ทุ่มเทมากมากๆเลยแต่ดูเหมือนเขาเนี่ยไม่ค่อยเห็นใจเรานะคะแล้วก็พยายามห่างจากเราไปเรื่อยๆนะ เออ ตัวเขามีความสุขมากเลย เออ ณ ตอนนี้นะคะ มองว่าตัวเขาอะที่คุณมอง ที่คุณมองเขาเห็นเขาตอนนี้มีความสุขมากเลย แต่ตัวคุณอะ โอ้โห แทบจะกินข้าวแบบคลุกน้ำตานอนร้องไห้แล้วอะค่ะ อืม นะ มาดูคำถามนี้กันค่ะ ว่าเขาอะจริงจังกับความรักครั้งนี้อยู่ไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอไพ่หน่อยค่ะ ใบแรกนะคะ ไพ่สิบไม้ค่ะ ต่อมาค่ะ High Priestess ค่ะ แล้วก็ Strength ค่ะ แล้วก็ Temperance ค่ะ ตามด้วยเก้าดาบค่ะ อืม ห้าเหรียญค่ะ อ่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ใครที่อยู่ในรูปแบบไม่ชัดเจนนะคะ กวางก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นะคะ เขาก็ยังคงไปไปมามาอยู่นะ การที่เขาห่างออกไป เขาก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่นะ เออ ยังอยากที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ เห็นไหมมีไพ่ทั้ง Temperance ค่ะ แล้วก็ Strength ที่บ่งบอกว่าคิดถึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะเสียคุณไป อืม กวางคิดว่า เออเขาคนนั้นเนี่ยค่ะ มีความเห็นแก่ตัวเล็กๆเนาะ เออ อาจจะใหญ่ๆก็ได้ เอาแล้วแต่ อ่า เอาเป็นว่ามีความเห็นแก่ตัวอยู่นิดนึงค่ะ พยายามที่จะรักษาคุณไว้ทั้ง ทั้งที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณมากสักเท่าไหร่ อืม นะ แล้วบางคนเนี่ยที่มีในเรื่องของรักสามเศร้าที่กวางบอกขึ้นมาเนาะ อืม เออ เขาเนี่ยไม่อยากเสียทั้งคุณและคนนั้นเลยค่ะ เออ ต้องบอกตรงๆนะคะ อืม อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณก็ได้นะ เออ อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากนะคะ ถ้า เออ อยากจะดูแม่นยำจริงๆนะคะ กวางขอชื่อคุณกับชื่อเขา แล้วก็มาดูดวงกันเนาะ อ่ะ แต่ในไพ่อันนี้นะคะ ในคลิปนี้เนี่ย บอกว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันอยู่ในรูปแบบที่ใครคนหนึ่งต้องวิ่งตามอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วมันมีความเหนื่อยมากๆเลย มีความลำบากใจมากๆเลย เนี่ย เพราะคุณเนี่ยมีความรักให้เขาเยอะมากนะคะ แล้วก็รู้สึกมีอาจจะมีความผูกพันด้วยนะ อืม บางคนเนี่ยอาจจะคบกันมาระยะเวลานานแล้วนะคะ รู้สึกว่ายังอยากให้เขาอะยังอยู่ในชีวิตอยู่ อืม นะ แล้วคุณก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากขนาดนั้น เขาก็ยังคงมีปรับตัวเข้าหาคุณอยู่นะ เวลาการที่เขามาเจอกับคุณเนี่ย คุณก็มักที่จะใจอ่อนกับเขาเสมอ เพราะเขาก็จะมาออดอ้อน แล้วโอเคจะปรับปรุงตัว แต่ปรับปรุงได้แบบแป๊บๆอะค่ะคุณขา นะ แล้วก็เป็นอีกนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในรูปแบบที่เราเนี่ยอาจจะต้องร้องขอความรักเนอะ เออ การร้องขอความรักเนี่ยมันไม่ค่อยแฟร์สำหรับตัวเราสักเท่าไหร่อะค่ะ เพราะว่าเขาอะจะมาหาเราแค่ในช่วงแรกๆ อืม การช่วงแรกๆเนี่ยเราก็ไม่ ไม่แน่ใจค่ะว่า มันคือความเมตตา มันคือความรัก มันคือความสงสารหรืออะไรนะคะ นะ พอเขากลับมาในช่วงแรกเนี่ย เออแล้วเราก็อยากที่จะให้เขาอยู่ในชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ เราก็เออ เธออยู่ในชีวิตฉันหน่อยนะ เธออย่าเพิ่งไปไหนนะ ฉันต้องการเธอมากๆนะ เพราะเขาได้ยินอะไรแบบนี้บ่อยๆอะค่ะ เออ จิตวิทยามนุษย์อะเนอะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถควบคุมคุณได้ค่ะ เออ นะ สามารถที่จะครอบงำจิตใจคุณได้ โอเค รู้แล้วล่ะว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอก ยังคง stand by อยู่ ยังคงอยู่เพื่อเขาอยู่นะคะ ดังนั้นอ่ะ มันก็จะอยู่ในรูปแบบที่เขาอ่ะไม่สามารถที่จะเลือกใครได้เลย อืม นะคะ ถ้าคุณในความสัมพันธ์คุณอ่ะมีอีกคนนึงอ่ะเข้ามานะคะ เขาก็ไม่สามารถเลือกได้นะ เออ มันเป็นแบบนี้ค่ะ รักพี่เสียดายน้อง ทั้งที่เราเนี่ยอาจจะเป็นตัวจริงมาก่อนด้วยซ้ำนะคะ มีความสำคัญเขาอาจจะเป็นแม่ของลูกเขาด้วยซ้ำ เป็นพ่อของลูกเขาด้วยซ้ำนะคะ อืม อ่ะ วางคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าไปต่อเนอะ มันก็จะมีความเครียดค่ะ เออ เครียดเนี่ย คุณอาจจะมีการแบบร้องห่มร้องไห้อยู่ด้วยนะ อืม อ่ะ คือประมาณว่าดีๆได้สักพักนะคะ เดี๋ยวก็เป็นอีกแล้วนะคะ อ่ะ กวางขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ ว่าเขานะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ มีไพ่ Queen of Swords นะคะ จำได้ไหมว่า เอ่อ ไพ่ King of Swords มันขึ้นมาช่วงแรกนะคะ แล้วนี่ก็ไพ่ Queen of Swords ซึ่งมันเป็นไพ่คู่กัน King กับ Queen นั่นหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ยตัดกันไม่ขาดหรอกค่ะ เออ มันมีอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันอยู่ อาจจะมีภาระร่วมกันด้วยก็ได้นะ แต่ว่ากวางคิดว่าในเรื่องของ soul connection น่ะ ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย มันยังคงผูกพันกันอยู่นะคะ อืม เนี่ย เห็นไหม สองเหรียญตัวเขาก็ตัดไม่ได้ค่ะ อ่ะ สิบเหรียญ อ่ะ สิบเหรียญเนี่ยหมายถึงครอบครัวนะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกับเขานะ เป็นแค่แฟน หรือว่า เออเป็นแค่แบบ เออ คุยคุยกันอยู่ กวางคิดว่าตัวเขาอ่ะยังรู้สึกว่า อืม อยากให้คุณเป็นเหมือนครอบครัว คุยกับคุณแล้วรู้สึกอบอุ่น เออ คุยกับคุณแล้วรู้สึกว่า เออ ทำให้เขาใจฟูอ่ะ แบบนี้นะคะ อืม ต่อมาค่ะ เป็นไพ่เก้าไม้นะคะ แล้วก็อัศวินถือถ้วยค่ะ กวางบอกเลยค่ะว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยมาบอกในเรื่องของความรู้สึกดีๆค่ะ แน่นอนเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ไอความรู้สึกดีๆเนี่ย กวางคิดว่ามันยังไม่ได้เป็นความรักที่แบบ unconditional เอ้ย unconditional love สักเท่าไหร่นะ ไม่ใช่รักที่แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรแบบเนี้ย ถ้าความรักสำหรับกวางเนี่ยคือเขาอาจจะพยายามที่จะต้องเข้าหาเรา พยายามเข้าใจเราเนอะ เออ พยายามที่จะมาพูดคุยอะ แต่เนี่ยมัน มัน มันไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ได้แบบทุ่มเทให้กับเราสักเท่าไหร่เลย เขาแบบทำแบบแป๊บ ไม่ได้ทำแบบสม่ำเสมอค่ะ เออ นึกออกไหมเออ มาแบบแป๊บๆเนี่ยคือเป็นอะไรอ่ะ เหมือนแบบไฟมันแบบลุกแค่แป๊บเดียว แล้วก็แบบมอดลงนะคะกวางคิดว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเหมือนคุณก็ได้นะ เออ นะคะ อ่ะ กวางบอกเลยค่ะว่าความรู้สึกของเขานะ ตอนนี้เขาตัดคุณไม่ขาดค่ะ อยากที่จะมีคุณเนี่ยอยู่ในชีวิตมากๆเลยนะคะ เออ แต่ถามว่าตัวเขาเนี่ยสามารถเปิดใจให้ความสัมพันธ์ เอ้ย ให้ความรู้สึกเนี้ยมันพัฒนาต่อไปได้ไหม กวางคิดว่าอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ อืม เออ เพราะว่า คนคนนี้ มีความรู้สึกแบบเนี้ย ให้กับหลายๆคนอ่ะ จับฉ่ายมากๆเลยอ่ะ เออ ให้กับหลายๆหลายๆคนเลยนะคะ อืม แล้วเขาก็กวางคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหา มีปมในเรื่องของครอบครัวก็ได้นะ เออ ในเรื่องของแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ทำให้เขาอ่ะไม่ได้เปิดใจในเรื่องของความรักมากนักก็ได้นะ อืม เราก็อาจจะต้องแฟร์ในด้านนี้กับเขาด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ อืม หนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง เธอก็ควรเปิดโอกาสเช่นเดียวกัน เนี่ย ความรักจับฉ่ายค่ะ คือให้หมดเลยค่ะ ให้หมดเลย ใครเข้ามาก็คุยด่าเลยค่ะ อืม นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยพยายามทำให้คุณเห็นถึงความชัดเจนของความสัมพันธ์นี้ นั่นหมายถึงว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันจริงจังก็จริง จริงจัง แต่จริงจังในรูปแบบของเขาอะ จริงจังแบบในจินตนาการของเขาอะ ซึ่งความจริงจังของเราอะกับเขาอะไม่เท่ากัน <laughs> นึกออกปะ เออ ไม่เท่ากัน คือเราเนี่ยเธอจริงจังอะ คือมาให้สม่ำเสมอหน่อยได้ไหม ไม่ใช่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะ เออ ฉันต้องไปนั่งอ้อนวอนตามเธอว่าเธออยู่ไหนทำอะไรเนาะ อืม อะไรแบบเนี้ยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเขาก็อยากจูบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย